สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวชมทะเล และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆดำน้ำลงไปดูปลาทะเลค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคน คือนุ้ยน่ะจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมกุ้งหอยปูปลาหรือว่าสัตว์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ภายใต้ท้องทะเลค่ะว่ามีอะไรบ้าง ปกติแล้วนุ้ยจะนำพาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยไปชมท้องทะเลสีคราม เห็นไหมคะเราก็จะมองเฉพาะเห็นเฉพาะเกลียวคลื่นเอ่ยอาจจะมองเห็นน้ำทะเลเอ่ยที่มีความสวยงาม เห็นไหมคะมีความสวยงามมีความ smooth เราจะสามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าจากด้านบนแบบนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแต่ว่านุ้ยยังไม่เคยพาพี่ๆเพื่อนๆดำน้ำลงไปดูข้างล่างเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เราไปดำน้ำลงไปดูด้านล่างกันค่ะ พร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยวุ๊บนี่ค่ะมาแล้ว อันนี้ก็คือ Sea Life ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณของ Darling Harbour นะคะ Darling Harbour นะคะไปมาสะดวกค่ะทุกคนไปมาสะดวกนะคะ เราสามารถที่จะนั่งรถ tram มาลงที่ไชน่าทาวน์แล้วก็เดินผ่านตรงจุดที่ Tamarong Park แล้วก็เดินตรงมาจนถึงทะลุมาจนถึงที่ Darling Harbour ได้เลยค่ะ นี่ค่าตั๋วก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 เหรียญค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะอันนี้คือเราเข้ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายนี่ก็คือเป็นจุดแรกที่เราเดินผ่านเข้ามาค่ะ จุดแรกที่เราผ่านเข้ามาก็คือเขาจะมีถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะมีพนักงานถ่ายรูปเนี่ยค่ะ มีพนักงานถ่ายรูป แต่พอดีตอนช่วงที่ว่านุ้ยเดินผ่านเข้ามานุ้ยไม่ได้ถ่ายรูปค่ะทุกคนเพราะว่ามัวแต่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับแอสตันน้อยค่ะ ไปไหนมาไหนถ้าเอาแอสตันน้อยไปด้วยนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน เออช่างมันเถอะ <laughs> เนี่ยค่ะ ปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ช่วงจังหวะที่รอพ่อบ้านแล้วก็รอตรงจุดอื่นนะคะ เพราะว่าเดินเข้ามาเนี่ยก็คือค่อนช่วงจังหวะที่ว่านุ้ยไปเนี่ยมันเป็นหลังเที่ยงใช่ไหมคะก็คือช่วงนุ้ยไปนี่ไปช่วงประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายโมงค่ะบ่ายโมง ก็ค่อนข้างที่จะพ่อแม่ผู้ปกครองก็หลายๆคนคือวันเนี้ยผู้เข้าไปชมเยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย เห็นไหมทุกคนก็มีความสวยงามนะคะอันนี้ก็คือเป็นปลาที่ว่าอยู่ตามท้องทะเลนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะเป็นเหมือนกับแบบunderworld เนี่ยค่ะประมาณ underworld ที่ อยู่ที่คล้ายๆกับทั่วไปทางประเทศไทยเรานี่แหละค่ะทุกคน ก็คือจะเป็น ปลาที่อยู่ตามท้องทะเลค่ะอันนี้ก็คือตรงจุดที่ว่าเป็นเพนกวินค่ะทุกคน เพนกวินดูสิอันนี้เป็นเพนกวินจุดที่อยู่ด้านหน้านะคะอยู่ด้าน ตรงทางเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นเพนกวินน้อยอยู่เห็นไหมคะ เพนกวิน แล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านในสุดเลยเนี่ยค่ะเดี๋ยว เราก็จะค่อยๆเดินตามทางเข้าไปนะคะเขาจะมีทางเดินเข้าไปตาม ลูกศรเราก็เดินเข้าไปตามซอกตามซอยตามทางที่เขาให้เราเดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวต่างๆมากมายเลยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูเอา แล้วจะบีซี่มากเลยเนี่ย <laughs> ดูอันนี้คืออะไรเนี่ยเอาหนาวเหรอ <laughs> หนาวเหรอเนี่ย <laughs> ยืนเกาะกันเป็นกลุ่มเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูนะทุกคนเนาะดูดิ น่าไปเอามาเลี้ยงสักตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เห็นแล้วน่ารักดีอะดูดิ น่ารักดีเนาะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้างค่ะไปค่ะ อะไรเอ่ย ม้าน้ำค่ะทุกคนตู้ต่อไปก็คือเป็นตู้ม้าน้ำนะคะทุกคนก็คือ มันมองเหมือนเป็นของปลอมนะทุกคนเนาะเหมือนของปลอมมากเลยอะ ดูดิ แต่ว่านุ้ยก็ไม่เคยรู้เนาะว่าไอ้ม้าน้ำมาตัวจริงๆเป็นๆอย่างเงี้ย <laughs> มันสีอะไรเนาะ ดูดิแต่ไอ้ว่าต้นไม้นะที่เราเห็นนะมันคือก็เข้าใจอยู่ว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้ปลอมอยู่แล้วล่ะทุกคน แต่ว่าม้าน้ำนี่เลยก็คือตู้นี้เนี่ย มันแบบคือคล้ายๆแบบเฮ้ยมันของจริงเปล่าวะอะไรประมาณนี้เลยค่ะทุกคนของจริงไหมเนี่ย <laughs> ดูดิ เพราะว่าดูก็รู้ว่ามันเป็น มันเป็นต้นพงต้นไม้มันเป็นของปลอมไงแต่ว่าม้าน้ำดูเห็นไหมคะทุกคน เพราะว่าม้าน้ำจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปดูเนาะเราก็ไม่เคยดำดูเนาะไม่รู้ว่าม้าน้ำตัวจริงๆเป็นๆมันสีอะไร แล้วเป็นสีเขียวเหมือนสาหร่ายปะ หรือว่าเขาอาจจะปรับตัวปรับสีแล้วแต่ว่า ปรับสีให้เข้ากันกับ พื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ บางทีก็อาจจะปรับตัวให้เข้าแบบถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ใกล้กับสาหร่ายทะเลอะไรประมาณนี้เขาอาจจะปรับตัวเป็นสีเขียวครึ้มๆสีเขียว ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ว่าไหมคะทุกคนดูดิ แต่ก็ดูไปแล้วก็ก็คงจะ ก็น่ารักดีก็น่ารักดีอีกแบบนะคะทุกคนดูดิ ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเอา นั่นๆๆแน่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  เนี่ยเขามีการดีดหัวดีดหัวดีดหัวหน่อยนึง <laughs> ดีดหัวหน่อยนึงไงดีดหัวหน่อยนึงให้รู้ว่าเฮ้ยฉันของจริงนะเว้ย เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ตอนที่ว่าไปถ่ายนี่ก็พยายามที่จะตั้งกล้องให้มันนิ่งๆอยู่นะคะทุกคนแต่ว่า คือ นุ้ยพยายามที่จะยกกล้องให้สูงขึ้นเพราะว่าเด็กเขาก็แบบว่าเด็กคนอื่นๆเขาก็เข้ามาดูด้วยไงก็เขาก็ยกเราก็พยายามที่จะยกข้อศอกเราให้มันพ้นกับ ให้มันพ้นกับเด็กที่ไม่อยากให้เขาชนศอกเราอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูแล้วก็น่ารักดีเนาะทุกคนเนาะดูดิเดี๋ยวเราไปดูที่จุดอื่นกันค่ะไปค่ะ ไปดูที่จุดอื่นกันบ้างว่ามีอะไรอะไรต่อไปเอ่ย โอ้ปลา เป็นการจัดตู้ปลาแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบอิงกับธรรมชาติคล้ายธรรมชาติมากที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีความสวยงามเนาะเพราะว่าด้านล่างก็จะมีพวกต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยที่ว่าพอล้มตายลงไปแล้วเขาก็ไปอยู่ใต้ท้องทะเลอันนี้ก็คือ ปลาฉลามไหม ฉลามเนาะดูดิ น่าจะเป็นปลาฉลามชนิดหนึ่งอะทุกคนดู อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคือพอเราเดินเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีปริมาณของว่า น่าจะเป็นปลาอีกจุดหนึ่งก็คือน่าจะลึกลงไปอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนดูดิ ปลานี้ก็มีความสีสันสวยงามเนาะดูดิ สีสันสวยงามอ่ะ นี่ปลาตัวที่กำลังว่ายมานะที่เห็นหน้าทูมูทูมูนะเหมือนปลาอะไรนะที่เขาอะแบบหัวอะไรนะหัวโตๆนะทุกคน มันก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนดูดิ เห็นไหมคะเห็นไหมคะตัวนี้คือตัวสีฟ้านี่เห็นไหมสีฟ้าสีฟ้าม่วงๆน้ำเงินเนี่ยทุกคน ดูดิ เธอช่างสวยงามน่ารักเอ็นน่าดูไปแบบ สัตว์โลกผู้น่ารักกับทุกคนยิ่งเราลงดำน้ำหมายถึงว่าดำน้ำลงไปยิ่งน้ำลึกเท่าไหร่ปลาและสิ่งสัตว์ที่ว่าอยู่ใต้ท้องทะเลสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้ท้องทะเลที่ว่าลึกลงไปก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งอีกพันหนึ่งนุ้ยคิดว่าแบบนี้นะคะก็คือ ถ้าสมมติว่า ยิ่ง น้ำลึกเท่าไหร่ก็จะมี สัตว์ต่างๆรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะทุกคนดูดิ น่ารักเนาะ ว้าวตัวสีน้ำเงินก็น่ารักค่ะทุกคนดูดิดูดิดูดิ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้ สิ่งต่างๆที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใต้ท้องทะเลนี่จะมีแบบมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยค่ะวันใดวันหนึ่งนะคะวันใดวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งนุ้ยจะต้องไป ดำน้ำเพื่อที่จะดูใต้ท้องทะเลค่ะทุกคนฝากติดตามตอนต่อไปพรุ่งนี้ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนต่อไปพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้งฝากกด love กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบาย